สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยเนาะครับ พรานในตำนาน หมู๋เขาว่า เมื่อยครับ ไปก่นขี้ไก่เดือนมา ว่าสิมาใส่นี่นะครับ ตุ่มปลาไหลครับ ขี้ไก่เดือนบ่ได้บ่หลายดอกครับ เนี่ยมันหายากครับบ้านผม เนี่ยอึดเนาะ ว่าสิเอามาสับใส่กันกับดิน ดินมันก้นขี้เดือนแหละนะครับ ตุ่มหมานเฮา บ่ได้อัพคลิปให้พี่น้องผู้ติดตามแล้วก็ผู้รับชมเบิ่งจักเทื่อเนาะครับเนาะ เพราะว่ายุ่งยากหลายอันหลายแนวครับ นี่ครับ ว่าจะมาใส่หมายเป็นสระเก่าครับ สระนี่โดนเติบแล้วครับ บ่มีการสระ บ่มีการรื้อ บ่มีการสูบปลาเทื่อนะครับ สระนี่ โอ้ กำลังค่ำครับ ดวงอาทิตย์กำลังตก นี่เนาะ แล้วพาเบิ่ง ย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ อันนี้ป่าเขาเลยครับ ป่าเขาหรือป่าหญ้าบ่รู้จัก <laughs> หญ้าท่วมนะครับ ทางเทิงพุ้นเป็นทางเข้านาเนาะ เข้านามากครับพี่ นาผมก็อยู่ทางในพุ้นละ อันนี้เป็นสระอ่าวครับ นี่ครับ ป่าฮกแฮงสระเพิ่น นี่ก็เป็นเถียงเก่าเพิ่นเนาะ เห็นบ่ ชายเถียง มื้อนี้ก็วันที่ 3 พฤศจิกา 2564 เนาะครับเนาะ เป็นคลิป โอ้ย เมื่อย เมื่อยอีหลีครับ ไปคุ้มขุดขี้ไก่เดือนครับ ฟ้าวๆ จะสับขี้ดินก่อน ว่าสิใส่จักสามอัน พอได้ลุ้นครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีโตได้ มันสระเก่าเนาะ สระเก่าแก่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องติดตามกันยาวๆ เนาะ เดี๋ยวผมสับขี้ไก่เดือนก่อน นี่ แล้วก็ใส่ตุ่มนี่แหละ เดี๋ยวผมจะใส่ให้เบิ่งจักบั้งหนึ่ง จักหลังหนึ่ง เดี๋ยวบัดยามผมจะพามายาม ผมว่ามันน่าจะมีโตนะ ใส่มาอันที่สองแล้วครับ ใส่ค่อนข้างยากหน่อยนิดนึงนะครับ มันเป็นหิน นี่อันสุดท้ายแล้วครับ หญ้าหน่อยแฮงครับ พอกระเทือนแฮง โอ้ แม่งนะ มาเจาะ เป็นตะเหม็นย้อนบ่ กล้องโทรศัพท์ครับ มันก็ซูมเนี่ย ไล่เนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่มันแล้วนะครับ เดี๋ยวพามายามมื้ออื่นเช้าเนาะ อย่าฟ้าวกด อย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อ กดติดตามกันเด้อ <laughs> เป็นกำลังใจกันนะครับ โดนๆ ได้เฮ็ดคลิปดอก พรานในตำนาน โดนๆ ได้กลับบ้านครับ พ้อกันบาดยามครับ พบกันตอนเช้าๆ ครับ พามายาม เอ้ย หนาว ปลายฝนต้นหนาวเนาะครับเนาะ หมอกกำลังลงเลย โอ้ย มันๆ มันๆ พามายามตุ่มครับ ตุ่มสามหลัง นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า หนาว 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 โอ้ย นี่คือบ่ เนี่ย คือบ่เปิดบ่ลั่นครับ ซื่อๆ คือเก่าอยู่ อึ๊บ อ๋อ บ่มีครับ ว่างเปล่า บ่เหม็นบ่หยังบ่ บ่เข้าครับ หลังแรกครับ จะได้ขัวย้อนบ่ <laughs> เอ้ย หลังที่สอง โอ้ นี่บ่ สู้ใส่เบ็ดบ่ได้อ๋อ เหยื่อมันบ่เหม็นบ่หยังเลยนะครับเนาะ อึ๊บ โอ้ย คือบ่มีโตเนาะบัดนี้เนาะ บ่ถืกครับ เนี่ย บ่เหม็นเลย แต่เก่าเหยื่อไส้เดือนมันน่าจะเข้าเด้เนาะครับเนาะ ปลายฝนต้นหนาวแล้ว สองหลัง บ่มีโตเลย แต่ว่ามาใส่เบ็ดนี่ เขาเจ้าว่ามันได้อยู่เด้ เห็นเขาเจ้าว่ามันมีโตอยู่เด้ ใส่เบ็ดก็ดี จนเบ็ดขาดพู้นละ เขาเจ้าว่า พอเฮามาใส่ตุ้มแล้วมันบ่ถืก ใส่เบ็ดผัดถืก อ้อ นี่ง่ามันยังอยู่ซื่อๆ อยู่ โอ้ ถืกเสย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เข้าว่าบั้งนี่ เข้า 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 โอ้ ใส่งามอยู่ครับนี่ ได้เรื่องอยู่ ได้เรื่องอยู่ บักสองบั้งพุ้นคือบ่ถืกซั้นน่ะ โอ้ บาดนี้ ปาด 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 ไป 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 เอาบาดนี้ โอ้ย ได้ต้มอยู่ซั้น นั่นน่ะ ตัวงามอยู่เด้ครับนี่ โอ้ เอา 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 เอาเรื่องอยู่บาดนี้ โอ้ เหยื่อมันหน่อยๆ ครับ ประหยัดใช้ เหยื่อจนเบิดไอ้นี่เลยนี่ เอ้า ถอดจั่งใดล่ะ อึ๊บ โอ้ ขออนุญาตใช้เท้าใช้หยัง เหยื่อจนเบิดครับ เบิดหลอดเลย โอ้ ใส่งามอยู่เด้นี่ครับนี่ โอ้ ได้การอยู่ โอ้ ได้ต้มแล้วครับซั้น โอเคเนาะ เดี๋ยวพาไปยามไอ้บั้ง ไอ้ เขาเอิ้นหยังวะ กุ้งอะ ที่ใส่ดักกุ้งอะ มุ้ง เออ มุ้ง มุ้ง มุ้งครับ ใส่มุ้งดักกุ้งไว้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวพาไปยามครับ สรุปผลงานเนาะ เหยื่อขี้ไก่เดือนได้โตเสย <laughs> ว่ามันสิแห้วแล้วก็ได้ หาอยู่หากินครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นี่แหละ ไปครับ ไปยามไอ้มุ้งกุ้งกัน นี่ครับ สาผม บรรยากาศครับ อันนี้เถียงเนี่ย เถียงนา <laughs> ทางเทิงพุ้นไอ้แผงโซลาร์เซลล์เนาะ โอ้ย เว้าแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ ชมนาชมสวนก่อนจักหน่อย <laughs> นี่ครับ อันนี้สาไอ้ใบที่สองเนาะ นี่ทางเข้านาเฮาเข้ามานี่ ทางพุ้นก็ออกไปพุ้น ไปสองเส้นครับ เส้นหนึ่งก็เข้ามานี่ครับ เข้ามาก็นี่เข้าหน้าห้องน้ำ ไอ้โอ่งนี่ตั้งสูงนี่เป็นระบบน้ำหยดเนาะครับเนาะ <laughs> เฮ็ดแล้วหว่างสองมื้อที่แล้วครับ มันปลายฝนต้นหนาวแล้วขี้คร้านหดน้ำ ผู้เฒ่าใช้ผู้เฒ่าขี้คร้านหดน้ำว่าซั่น เลยเฮ็ดระบบน้ำหยดให้ลาว ป่าก็รกพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้มาถาง บ่ได้มาตัดออกจักเทื่อ พุ้นน่ะ ไก่ ไก่นา <laughs> ไก่ลงกินข้าวครับ โอ้ย ข้าวกำลังแก่ สูนี่ก็ โอ้ ป่าผักบุ้งครับ พยายามไอ้ฝนนี่บ่อึดกินนะครับ ผักบุ้งนี่ เบิ่งป่ามันซะก่อน ยามฝนยามไอ้นั่นน่ะยอด โอ้ย นี่ครับ สาน้อยอีกอันหนึ่งครับ นี่มุ้งกุ้งผมใส่ไว้นี่ อันนี้สานี่มันเป็นสาไอ้ที่มันต่อมากับไฮ่นาครับ ปลาไฮ่นาก็สิลงมา ลงมาสระ ข้าวกำลังแก่ครับ น้ำไฮ่นาบ่ทันได้บกอยู่ โอ้ ปลาพุ้นน่ะ เอ๊ะ ตะมานบ่ โอ้ ที่แน่ๆ เหลียวเข้าไปมันแต่อีปูเด้ครับ นี่ โอ้ มัน โอ้ อีปูเต็มเลยครับ เกาะอยู่นำนี่มันน่ะ อันนี้เป็นหญ้าหวานเนาะครับเนาะ หญ้าหวาน โอ้ มันบ่มีกุ้งครับ มีแต่อีปู พุ้นน่ะ นี่อีปู อีปูล้วนๆ โอ้ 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 ตาย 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 เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ กุ้งบ่ถืก พี่น้องเอ้ย โอ้ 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 เมื่อน เบิ่งเหยื่อเฮาก่อน เหยื่อฮำขั่วกับข้าวจี่กับปลาแดกครับ ก็ได้ปลาอยู่ มีปลาสองสามโตกับกุ้ง 10 โต <laughs> นอกนั้นอีปูครับ โอ้ สะออนอีปู พุ้นน่ะ โอ้ ใส่กุ้งบ่ถืกครับ ใส่กุ้งบ่ถืก ถืกแต่อีปู บ่ได้ตำฮอดแจ่วครับ กุ้งมีอยู่หนึ่ง หว่าง 20 โตได้มั้ง กุ้งก็เลย โอ้ บรรยากาศครับ เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่ มุ้ง มุ้งดักกุ้งบ่ มุ้งแปดช่อง แปดหรือเท่าใดวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มุ้งหกช่องครับ โอเคเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินนี่แหละ นำบ้านนำนา นำนาเฮานี่แหละ พอได้กินครับ บ่ได้กุ้งก็สิตำปูนี่ล่ะ จี่ปูนี่ล่ะมั้ง กับปลาไหลตัวหนึ่ง โอเคเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ โดนๆ ได้อัพคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตาม ผู้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่นะครับเด้อ ผู้เข้ามาชมใหม่ๆ ก็กดติดตามให้แหน่ พอได้เป็นกำลังใจครับ นี่ครับ บรรยากาศ โอเคนะครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ